สายตานี้ จะไม่มีวันเหลียวมองใคร เธอจะเป็นหญิงเดียว ในดวงใจ
เขียนกลอนนี้ที่สายัณห์ตะวันลา เขียนกลอนมาหากานดาพาคิดถึง ทางแสนไกลสุดขอบฟ้าเฝ้าคะนึง เพราะรักจึงใจจองเจ้า เจ้าของใจ
ฮัลโหล
ผมเอง
ท่านประธาน มีอะไรให้ที่ฉันรับใช้คะ
พรุ่งนี้คุณขึ้นมาคัดผักตามปกตินะ
ไหนท่านประธาน
คุณอยากตอบแทนเรื่องของฝาก
เฮ้ยว่าแล้ว ที่แท้ให้ของฝากหวังจะใช้งานจริงด้วย ค่ะ
ดี อย่าสายล่ะ พรุ่งนี้ผมจะรอ
ค่ะ ผมจะรอ
น้ำขิง เป็นอะไรน่ะดูทำหน้าเข้า
เปล่าไม่มีอะไรหรอก ดูซีรีส์ต่อดีกว่า
สายตานี้ จะไม่มีวันเหลียวมองใคร เธอจะเป็นหญิงเดียว ในดวงใจ
น้ำขิงปิดทำไม
ซีรีส์อะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นสนุกเลยอ่ะไม่ต้องดูหรอก
จะบ้าเหรอเมื่อกี้แบบกำลังแบบ
โอ้เอาครีมมาดูหน่อยสิ น้ำขิงอยากรู้ว่ามันใช้ยังไงอ่ะมันมีแต่ภาษาฝรั่งเศสทั้งนั้นเลย
ไม่จะดูซีรีส์เมื่อกี้น้ำขิง
จะไม่แบ่งไปใช้ใช่ป่ะ
อ๋อเอา อ่ะจะให้กี่อัน
อ่ะลองดูลองดู